สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะสำหรับทีมแพทย์ฉุกเฉิน แล้วก็อาสาสมัครกู้ภัย เอ่อ มันคือเรื่องของมาตรฐานงานกู้ภัยในที่สูงครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากเนื้อหาเกี่ยวกับมาตรฐานงานกู้ภัยทางสูง ตามแนวทาง เอ็น เอฟ พี เอ นะครับ ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันเยอะเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจแก่นสำคัญของ เอ็น เอฟ พี เอ สอง ตัวหลักๆ นะครับ คือเอ่อ เอ็น เอฟ พี เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก กับ สองห้าศูนย์ศูนย์ ที่เกี่ยวกับทีมกู้ภัยทางเทคนิคโดยตรงเลย เราจะเน้นเรื่องความปลอดภัย ประสิทธิภาพ แล้วก็ความเป็นมืออาชีพด้วยครับ มีคำถามเปิดที่น่าสนใจมากครับว่า เอ๊ะทำไมตัวเลข เอ็น เอฟ พี เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก กับ สองห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย มันถึงสำคัญมากขนาดนั้นในสถานการณ์กู้ภัยที่มันเสี่ยงเสี่ยงสูงๆ แบบนี้ เอาละครับ มาลองเจาะลึกกันดู จากข้อมูลที่เราดูมานะครับ มาตรฐานตัวแรกเลย เอ็น เอฟ พี เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เนี่ย เหมือนจะเน้นไปที่เอ่อตัวบุคลากรหรือคนที่ทำงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือจุดเด่นของ เอ็น เอฟ พี เอ หนึ่งหกหก เนี่ย เขาจะโฟกัสไปที่ตัวคนเลยค่ะ เป็นเรื่องคุณสมบัติทางวิชาชีพ หรือ professional qualifications อะค่ะ ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางเทคนิคแต่ละคน เขาจะกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าต้องมีทักษะอะไรบ้างที่จำเป็นจริง ๆ เช่นเอ่อความสามารถในการใช้อุปกรณ์กู้ภัยทางสูง การผูกเงื่อนที่ถูกต้อง การสร้างระบบเชือกหรือ anchor systems ที่มันแข็งแรงปลอดภัยนะคะ รวมถึงเรื่องการประเมินความเสี่ยง การจัดการสถานการณ์ในที่สูง หรือที่ที่มันเข้าถึงยากๆนะคะ สรุปง่ายๆก็คือ มาตรฐานนี้การันตีว่าคนที่เข้าไปช่วยน่ะมีความสามารถจริงตามเกณฑ์ค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ คือพันหกนี่ดูเรื่องทักษะของคนเป็นหลักเลย และทีนี้ เอ็น เอฟ พี เอ สองพันห้าร้อย ล่ะครับ ในข้อมูลบอกว่ามันมาแทนตัวเก่าคือ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ แล้วก็ดูจะครอบคลุมกว้างกว่าเดิม ทั้งเรื่องปฏิบัติงานฝึกอบรมแล้วก็อุปกรณ์ด้วย มันต่างจากพันหกยังไงครับ
ถูกต้องค่ะ ตัว เอ็น เอฟ พี เอ สองพันห้าร้อย เนี่ย จะมองภาพที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เป็นเหมือนกรอบการทำงานของทั้งทีมหรือทั้งองค์กรเลย คือมันรวมเอามาตรฐานหลาย ๆ อย่างเข้ามาด้วยกัน ทั้งเรื่องการปฏิบัติงาน การฝึกอบรม แล้วก็เรื่องสำคัญมาก ๆ คืออุปกรณ์ โดยเฉพาะพวกเชือกช่วยชีวิต อุปกรณ์ต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างคือ เขากำหนดระดับความสามารถของทีมไว้ด้วยค่ะ เป็นขั้น ๆ ตั้งแต่ awareness operations ไปจนถึง technician เพื่อให้รู้ว่าทีมไหนมีความพร้อมระดับไหนทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ยังเน้นเรื่องการวางแผนล่วงหน้าหรือ pre-plan นะคะ รวมถึงการใช้ระบบบัญชาการเหตุการณ์หรือ ไอ ซี เอส เพื่อให้การทำงานมันปลอดภัย ประสานงานกันได้ดี เอ่อแล้วก็มีข้อกำหนดเรื่องการตรวจสอบอุปกรณ์ตามมาตรฐานนี้ด้วยค่ะ เหมือนเป็นคู่มือปฏิบัติงานฉบับสมบูรณ์พร้อมกับข้อกำหนดด้านอุปกรณ์ของทีมเลยค่ะ
อืมหืมไอ้ตรงระดับ awareness operations technician นี่น่าสนใจนะครับ คือสำหรับทีมแพทย์ฉุกเฉิน หรืออาสาสมัครที่อาจจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกู้ภัยทางสูงโดยตรงเนี่ย การเข้าใจระดับพวกนี้มันสำคัญยังไงครับ เวลาต้องไปทำงานร่วมกันหน้างานจริง
โอ้โห สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันทำให้เรารู้ว่าทีมกู้ภัยเฉพาะทางที่เรากำลังทำงานด้วยเนี่ย เขามีความสามารถถึงระดับไหน เราควรจะคาดหวังอะไรจากเขาได้บ้าง แล้วตัวเราเองในฐานะทีมสนับสนุน หรืออาจจะต้องเข้าไปร่วมปฏิบัติงานด้วยเนี่ย ควรจะมีบทบาทตรงไหนในโครงสร้างของ ไอ ซี เอส ณตอนนั้นนะคะ มันช่วยให้การประสานงานมันง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ลดความสับสนหน้างานได้มากจริง ๆ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้ทุกคนด้วยค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยแล้วทำไมถึงต้องมีการปรับปรุงหรือว่าเน้นย้ำเรื่องมาตรฐานพวกนี้กันอยู่เรื่อยๆล่ะครับ ดูเหมือนแกนหลักๆ ก็คือเรื่องความปลอดภัย ประสิทธิภาพ แล้วก็ความเป็นมืออาชีพใช่ไหมครับ มันส่งผลจริง ๆ ยังไงบ้างครับ
ถ้ามองภาพรวมนะคะ การที่เรามีมาตรฐานที่มันชัดเจน เป็นที่ยอมรับแบบนี้เนี่ยเอ่อมันช่วยลดความเสี่ยง ลดอุบัติเหตุได้จริง ๆ ค่ะ ทั้งกับตัวเจ้าหน้าที่เอง แล้วก็คนที่รอความช่วยเหลือด้วย อันนี้คือเรื่องความปลอดภัยนะคะ ส่วนเรื่องประสิทธิภาพก็คือ พอมีขั้นตอนที่ชัดเจน มีคนที่ผ่านการฝึกอบรมมาอย่างดีแล้ว การช่วยเหลือมันก็จะเร็วขึ้น ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นค่ะ แล้วสุดท้ายเรื่องความเป็นมืออาชีพ การที่เราปฏิบัติงานตามมาตรฐานสากล มันก็ช่วยยกระดับความน่าเชื่อถือของทีมทำให้คนอื่นมองว่าเราเป็นมืออาชีพจริง ๆ ค่ะ มันเหมือนเราสร้างระบบที่น่าเชื่อถือขึ้นมาสำหรับงานที่มันอันตรายมากๆนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนกับว่ายกระดับจากการทำงานที่อาจจะเคยทำตามประสบการณ์หรือตามๆกันมา มาเป็นการทำงานที่มีหลักการ มีระบบรองรับที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งก็น่าจะสำคัญมากจริง ๆสำหรับงานที่มีความเสี่ยงสูงแบบนี้
ใช่เลยค่ะ มันคือการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ เรียนรู้จากบทเรียนในอดีต ทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ผิดพลาด เพื่อสร้างแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุด ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับผมสรุปได้ว่ามาตรฐาน เอ็น เอฟ พี เอ เหล่านี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับพิมพ์เขียวสำคัญเลยนะครับ ที่ช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์คับขันบนที่สูง ทีมที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเขามีความรู้ มีทักษะ มีการเตรียมพร้อม แล้วก็มีเครื่องมือที่ได้มาตรฐานระดับสากลจริง
ถูกต้องค่ะ มันคือการสร้างความมั่นใจให้กับทุกฝ่าย ว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง และปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในสถานการณ์นั้นๆ ค่ะ
ครับ ทีนี้ก่อนจะจบกันไป ผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนให้คิดกันสักนิดนะครับ จากที่เราคุยกันวันนี้ถึงความสำคัญของการมีมาตรฐานการฝึก แล้วก็ขั้นตอนปฏิบัติที่มันเข้มงวดในการกู้ภัยความเสี่ยงสูงเนี่ย มีหลักการอะไรจากเรื่องนี้ที่ทีมแพทย์ฉุกเฉิน หรืออาสาสมัครกู้ภัย อาจจะลองนำไปปรับใช้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพ ในสถานการณ์ฉุกเฉินรูปแบบอื่น ๆ ที่พวกเขาอาจจะต้องเจอในภารกิจนอกเหนือจากกู้ภัยทางสูงในบ้างครับ